การตั้งด่านที่ถูกต้องของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่งข้าราชการตำรวจระดับปฏิบัติการหรือประชาชนที่ต้องการทราบรายละเอียดในการตั้งด่าน สามารถจะศึกษาได้จากวิดีทัศน์ชุดนี้ เพื่อความเข้าใจอันดีต่อองค์กร และหลักปฏิบัติที่ถูกต้องในการตั้งด่านของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ปัจจุบันคำว่าด่านที่ชาวบ้านคุ้นเคย ถูกต้องตามกฎหมายมีอยู่ 3 ประเภท แต่ละประเภทแยกวัตถุประสงค์ในการปฏิบัติภารกิจต่างกัน ด่านทั้ง 3 ประเภทมีหลักปฏิบัติดังต่อไปนี้ 1. ด่านตรวจหมายถึงสถานที่ทำการที่เจ้าพนักงานตำรวจออกปฏิบัติหน้าที่ในการตรวจค้น เพื่อจับกุมผู้กระทำความผิดในเขตทางเดินรถหรือทางหลวง โดยระบุสถานที่ไว้ชัดแจ้งเป็นการถาวร การตั้งด่านตรวจถาวรนี้จะต้องได้รับอนุมัติจากครม.หรือผู้มีอำนาจตามกฎหมายว่าด้วยทางหลวง หรือกอรมน แล้วแต่กรณี 2. จุดตรวจหมายถึงสถานที่ที่เจ้าพนักงานตำรวจออกปฏิบัติหน้าที่ตรวจค้น เพื่อจับกุมผู้กระทำความผิดในเขตทางเดินรถหรือทางหลวง ในกรณีปกติเป็นการชั่วคราว โดยมีกำหนดระยะเวลาเท่าที่มีความจำเป็นอย่างยิ่งในการปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าว แต่ต้องไม่เกิน 24 ชั่วโมง และเมื่อเสร็จสิ้นภารกิจแล้ว จะต้องยุบเลิกจุดตรวจดังกล่าวทันที การตั้งจุดตรวจจะตั้งได้ต้องได้รับอนุมัติจากผู้บังคับบัญชา ตั้งแต่ระดับชั้นผู้บังคับการขึ้นไป 3. จุดสกัด หมายถึงสถานที่ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจออกไปปฏิบัติหน้าที่ตรวจค้น เพื่อจับกุมผู้กระทำความผิดในเขตทางเดินรถ หรือทางหลวง ในกรณีที่มีเหตุการณ์ฉุกเฉิน หรือจำเป็นเร่งด่วนเกิดขึ้นเป็นการชั่วคราว และต้องยุบเลิกเมื่อเสร็จสิ้นภารกิจ การตั้งจุดสกัดจะตั้งได้เฉพาะกรณีที่มีเหตุการณ์ฉุกเฉิน หรือจำเป็นเร่งด่วนเกิดขึ้น ต้องได้รับอนุมัติจากผู้บังคับบัญชาตั้งแต่ระดับหัวหน้าสถานีตำรวจ หรือผู้รักษาราชการแทน โดยมีระยะเวลาเท่าที่มีเหตุการณ์ฉุกเฉินดังกล่าวยังมีอยู่ ความสำคัญของการตั้งจุดตรวจหรือจุดสกัดมีดังนี้ เพื่อค้นบุคคลหรือยานพาหนะที่ผ่านเข้าออกพื้นที่ เพื่อตรวจค้นอาวุธ เครื่องมือเครื่องใช้ในการกระทำผิด หรือค้นหาสิ่งของผิดกฎหมายอื่นๆ ในยานพาหนะต้องสงสัย เพื่อเป็นการป้องกันและปราบปรามการกระทำผิด และตัดช่องโอกาสในการประกอบอาชญากรรมของคนร้าย เพื่อเป็นการบีบบังคับไม่ให้คนร้ายมีโอกาสหลบหนีออกมาจากพื้นที่ที่ปิดล้อม การปฏิบัติภารกิจ 1. การปฏิบัติหน้าที่ณด่านตรวจจุดตรวจหรือจุดสกัด จะต้องมีนายตำรวจชั้นสัญญาบัตรเป็นหัวหน้า และนายตำรวจทุกคนจะต้องแต่งเครื่องแบบในการปฏิบัติหน้าที่ด้วย ทางต้นสังกัดในพื้นที่นั้นๆ จะต้องมีหนังสือสั่งการให้ตำรวจกลุ่มนี้ปฏิบัติหน้าที่ และก่อนปฏิบัติหน้าที่ตรวจ ตำรวจสัญญาบัตรที่ควบคุมชุดตรวจ จะต้องแจ้งทางวิทยุสื่อสารไปยังศูนย์ควบคุมข่ายนั้นๆว่า เริ่มปฏิบัติการตั้งจุดตรวจสกัดสิ่งใด ตำแหน่งไหน วันเวลาเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ ใครเป็นผู้ควบคุม ด้วยกำลังคนทั้งหมดเท่าไหร่ หลังจากเลิกปฏิบัติหน้าที่ จะต้องสรุปผลการจับกุม ตรวจค้นว่า พบสิ่งใดบ้าง ทางวิทยุสื่อสาร ต่อเจ้าหน้าที่ศูนย์ควบคุมข่าย จากนั้นจะต้องบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรเสนอต้นสังกัดต่อไป 2. ให้มีแผ่นป้ายแสดงยศ ชื่อ นามสกุล และตำแหน่งของหัวหน้าเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ประจำด่านตรวจและจุดตรวจ และให้มีข้อความว่า หากพบเจ้าหน้าที่ทุจริต หรือประพฤติมิชอบ ให้แจ้งผู้บังคับการพร้อมหมายเลขโทรศัพท์ 3. ที่ด่านตรวจหรือจุดตรวจ ต้องมีแผงกั้นที่มีเครื่องหมายจราจรว่า หยุด และควรจัดให้มีสิ่งกีดขวาง หรือสัญญาณอื่นใดให้เป็นที่สังเกตได้ง่ายในระยะไกล เช่น กรวยยางคาดแถบสีสะท้อนแสง เพื่อช่วยป้องกันอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นได้ 4. เวลากลางคืนจะต้องมีไฟส่องสว่างให้มองเห็นได้อย่างชัดเจน ในระยะไม่น้อยกว่า 150 เมตร ก่อนถึงจุดตรวจ 5. กำหนดเขตพื้นที่ปลอดภัย ไว้สำหรับเป็นบริเวณตรวจค้น เพื่อให้เกิดความปลอดภัยทั้งแก่ผู้ต้องสงสัยที่ถูกตรวจค้น และเจ้าหน้าที่ตำรวจระหว่างทำการตรวจค้น 6. ควรวางกำลังส่วนหนึ่งไว้บริเวณทางแยก หรือจุดกลับรถก่อนถึงจุดตรวจหรือจุดสกัด เพื่อไว้ทำหน้าที่สกัดกั้น หรือไล่ติดตามผู้ที่เลี้ยวหรือกลับรถหลบหนีการตรวจค้น 7. การตรวจค้นจับกุมพึงระมัดระวังด้วยความไม่ประมาททุกขณะ และต้องปฏิบัติตามประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความอาญา และประมวลระเบียบการตำรวจเกี่ยวกับคดีโดยเคร่งครัด 8. การตรวจค้นต้องมีมารยาทกิริยาวาจาที่ดีงาม เช่นไม่ส่องไฟฉายไปที่บริเวณใบหน้าประชาชนผู้ถูกตรวจค้นโดยตรง และรู้จักใช้คำพูดที่สุภาพเช่น สวัสดีครับ ขอโทษครับ และขอบคุณครับ 9. ใช้ความสังเกตและให้ความสนใจเป็นพิเศษ แก่ยานพาหนะที่มีลักษณะพิรุธ เช่น ยานพาหนะที่มีการแปลงสภาพ รถจักรยานยนต์ที่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน หรือพับงอแผ่นป้ายทะเบียน เพื่อปิดบังอำพรางหมายเลขเป็นต้น 10. ให้ประสานการปฏิบัติระหว่างหน่วยข้างเคียงให้ชัดเจน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่รับผิดชอบติดต่อกัน เพื่อมิให้เกิดการตั้งจุดตรวจหรือจุดสกัดซ้ำซ้อน อันเป็นความเดือดร้อนของประชาชนผู้สัญจร อุปกรณ์ในการตั้งจุดตรวจ แยกเป็นสองส่วน 1. อุปกรณ์ประจำกายเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แก่ นกหวีด ไฟฉาย ถุงมือ เสื้อสะท้อนแสง เสื้อกันฝน หรือถ้าจะตรวจวัดแอลกอฮอล์จะมีที่เป่าแอลกอฮอล์ 2. อุปกรณ์การตั้งจุดตรวจ กรวยยาง แผงเหล็ก ป้ายเตือน ป้ายแสดงการตั้งจุดตรวจ รถตำรวจ เป็นต้น การวางกำลังตำรวจ ชั้นประทวน ใช้เป็นกำลังเรียกรถและทำหน้าที่ตรวจค้นในบริเวณเขตพื้นที่ปลอดภัย การตรวจค้นควรทำเป็นคู่ เข้าค้นทีละด้านของพาหนะ โดยแบ่งหน้าที่กันให้ชัดเจนว่า ใครเป็นผู้ตรวจค้น และใครเป็นผู้คุ้มกัน นายตำรวจสัญญาบัตรทำหน้าที่เป็นหัวหน้าชุดควบคุมดูแลและรับผิดชอบการตรวจของผู้ใต้บังคับบัญชา อยู่ในบริเวณเขตพื้นที่ปลอดภัย ยุทธวิธีตำรวจในการตั้งจุดตรวจ 1. การตั้งจุดตรวจบนทางที่มีการจราจรไปในทิศทางเดียวกัน one way 2. การตั้งจุดตรวจบนทางที่มีการจราจรไปในทิศทางสวนกัน two way 3. การตั้งจุดตรวจค้นย่อย หรือจุดสกัด เป็นปฏิบัติการในสภาพถนนสายเล็กที่มีการจราจรไม่หนาแน่น หรือตรอกซอกซอย และในเหตุการณ์ฉุกเฉินหรือกรณีเร่งด่วน 4. การตั้งจุดตรวจในบริเวณถนนในถิ่นทุรกันดารหรือซอยที่มีการขุดถนนเพื่อการซ่อมแซมต่างๆ อาจใช้หลุมบนถนนเป็นเครื่องกีดขวางช่วยในการตั้งจุดสกัด ข้อควรระวัง ข้อพึงปฏิบัติ 1. ไม่ควรตั้งจุดตรวจหรือจุดสกัดในบริเวณทางโค้ง เชิงสะพานที่ลาดชัน และบริเวณที่เป็นจุดอับสายตา เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นจากการมองไม่เห็นของผู้ขับขี่ หรือการหยุดรถไม่ทันในระยะกระชั้นชิด 2. ในเวลากลางคืนต้องมีแสงสว่างอย่างพอเพียง ให้ผู้ขับขี่ได้เห็นในระยะไกล อุปกรณ์และหลอดไฟต้องหมั่นตรวจสอบ และปรับปรุงให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพอยู่เสมอ 3. ในการเรียกรถให้หยุด ไม่ว่ากรณีใดๆ อย่าเอาตัวหรือส่วนของร่างกาย เช่น แขนขาเข้าไปขวางหรือสกัดกั้นให้รถหยุด เพราะอาจถูกชนจากรถที่หยุดไม่ทัน ระหว่างการตรวจค้นในเขตพื้นที่ปลอดภัย อย่ายืนขวางหน้ารถที่กำลังตรวจค้น เพราะอาจถูกรถชนได้ ในกรณีผู้ต้องสงสัยพยายามขับรถหลบหนีการตรวจค้น 4. ในกรณีที่ผู้ขับขี่พยายามขับขี่รถฝ่าจุดตรวจ เพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจค้น เจ้าหน้าที่ตำรวจประจำจุดตรวจ ไม่ควรสร้างสิ่งกีดขวางขึ้นอย่างกระทันหัน เช่น ขับรถเข้าขวาง หรือเข็นแผงป้ายสัญญาณขวางทาง เพื่อพยายามหยุดรถ เพราะอาจทำให้ผู้ขับขี่หยุดรถไม่ทัน แล้วหักหลบสิ่งกีดขวาง จนเกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชนประชาชน หรือเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่บริเวณจุดตรวจได้ 5. ในกรณีที่สงสัยว่า คนร้ายอาจมีอาวุธอยู่ในรถ เจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งชุดตรวจค้นและชุดคุ้มกัน ควรหาที่กำบังในขณะที่รถเข้ามาในบริเวณจุดสกัด และอาจใช้เครื่องขยายเสียงจากรถยนต์สายตรวจ บังคับให้หยุดรถเพื่อตรวจค้น 6. จะต้องจัดให้มีข่ายการติดต่อสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ โดยจัดเตรียมอุปกรณ์ เครื่องมือสื่อสารที่พร้อมใช้การได้ดี 7. หากสามารถกระทำได้ ควรมีกล้องบันทึกภาพนิ่ง และภาพเคลื่อนไหวประจำจุดตรวจ เพื่อบันทึกเหตุการณ์และการปฏิบัติงานไว้ สามารถตรวจสอบย้อนหลังได้ 8. จุดตรวจที่ตั้งบนถนนที่มีรถวิ่งผ่านจำนวนมาก ในการปฏิบัติการตรวจค้นจะกระทำเมื่อมีข้อมูลชัดเจน น่าเชื่อถือ เพื่อไม่ให้เกิดความเดือดร้อนแก่ประชาชนผู้สัญจรบนถนนเกินความจำเป็น ไม่ควรปิดกั้นถนนโดยไม่จำเป็น จากการตั้งด่านตรวจ จุดตรวจ จุดสกัด เพื่อกวดขันวินัยจราจร หรือเพื่อตรวจหาสิ่งผิดกฎหมายอื่น ๆ หรือการตรวจหาปริมาณแอลกอฮอล์สิ่งเสพติดต่างๆ จะใช้หลักปฏิบัติแบบเดียวกันทั้งหมด เพียงแต่วัตถุประสงค์ในการตรวจค้นแตกต่างกัน ก็เพื่อให้ประชาชนได้อยู่ในกรอบของกฎหมาย และเพื่อความสงบเรียบร้อยของสังคม เมื่อใดที่ประชาชนมีระเบียบวินัย ไม่ทำผิดกฎจราจร เคารพกฎหมายอย่างเคร่งครัด เมื่อนั้นด่านตรวจต่างๆ ก็คงจะยุบเลิกไปอย่างถาวร